ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับในวันนี้วันที่ 19 เมษายน 2566 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวย วันศุกร์นะประจำวันศุกร์ที่ 21 นะครับใน 21 เมษายน 2516 รายการศึกมวยมันวันศุกร์ ซึ่งจะทำการถ่ายทอด ทางช่องทรู24เวลา 18 นาฬิกานะครับทำการแข่งขันกันที่ เวทีมวยรังสิตนะครับ สำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนักมวยผิดก็ว่าผมไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล้มมวยล็อกมวยยามวยกรรมการมวยที่แพ้ไม่ได้แต่อย่างใดเป็นเพียงการเทียบเคียงสติการชกมวยกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยฝีมือมวยหัวจิตหัวใจของนักมวยทั้งคู่นำมาเทียบเคียงกันแล้วใช้วิจารณญาณประสบการณ์การมองมวยการวิเคราะห์มวยของผมนะแล้วก็พอที่จะดูว่าใครน่าจะดีกว่าก่อนมวยชกเท่านั้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยก77ครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ PAKYOK77 ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีในเรื่องของความยุติธรรมแล้วก็การันตีในเรื่องของการดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับนะขอบคุณกำลังใจที่ผมมาโดยตลอดถ้าเกิดว่าผม ฟันธงหลังช่างทำใบเขียวออกมาแล้ว ก่อนมวยชกแล้วชนะ 4-0 5-0 ไม่ว่าช่องไหนก็ตามก็จะรับโบนัสทันที1กำปั้นนะครับนะท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้นะครับหน้ามวยหูผมภาคเองสัปดาห์ละ4วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เดือนละ 1,000 บาทนะครับนะสัปดาห์ละ300 บาทถ้าฟังเฉพาะรายวันก็วันละ200 บาท ฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ600 บาทนะครับนะลายเสียงมี2กลุ่มนะครับลายเสียงธรรมดาก็ฟังเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็เดือนละ400 บาทแล้วก็ลายเสียง VIP ความไวระดับ 5G มีใบเขียวให้ลุ้นให้เชียร์ทุกคู่ทุกช่องนะครับนะแล้วก็ ฟังได้พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนี่อันนี้ก็เดือนละ700 บาทนะครับนะใบเขียวก็เดือนละ300 บาทนะชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถสมัครผ่าน ID Line HappyBall 2016 ได้เลยนะครับนะผมภาคมวยแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะเข้าไปฟังได้ทางช่อง YouTube ของผมนะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมคนทำงานจริงจังและก็จริงใจกับทุกท่านด้วยนะครับในการวิเคราะห์มวยของผมนั้นอาจจะเป็นการวิเคราะห์โดยละเอียดนะท่านก็ที่ฟังอยู่ติดตามผลงานกันอยู่ก็ดูว่าผลงานนั้นค่อนข้างที่มีความเสถียรมั่นคงมากๆด้วยนะครับนะแล้วก็จะพยายามที่จะให้มีความมั่นคงไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่าเป็นช่วงมวยเทศกาลนะครับนะอาจจะหลังจากสงกรานต์แล้วคิดว่านักมวยก็คงจะชกกัน ดีกันตามมาตรฐานกันทุกคนมากขึ้นนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 21 เมษายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดทางช่องทรู 24 นะครับนั่นเป็นการพบกันคู่ที่1นี่เพชรพิชัยมีนะโยธิน พบกับทางด้านของฝ่ายนวลศิลาชัยอประเสริฐมวยคู่นี้ชกกันพิกัด 114 ปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดง นี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยฝีมือบุบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะแข้งขวาแข้งซ้ายแม่นขวาหน้าออกได้ดีหมัดต่อแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเสร็จทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมเดินมวยก็มีอาวุธนำครับแต่ต่อยนำปล้ำรัดมัดตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไม่ได้สู้เข่าในก็ถือว่าคอตีแต่ว่าไม่ค่อยมีขวางหน้ามากนักนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าโดนหมัดโดนศอกโดนรุนแรงๆก็จะมีวุบเรรวนชวนเสียวไส้แพ้น็อกได้เช่นกันนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรพิชัยมีนาโยธินปัจจุบันอายุ 18 ปีสูง 172 เซนติเมตรจากกรุงเทพเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกประจำก็คือ 110 111 ปอนด์ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 12 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 3 แล้วก็แพ้น็อก 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 2 ทั้ง 2 ครั้งด้วยนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายนวศิลาชัยอประเสริฐนี่ก็เป็นมวยซ้ายเช่นกันนะรูปร่างจะสูงยาวหรือว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบุบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับ ก็ดูว่าจะเป็นมวยเข่าด้วยกันนะครับนะอาวุธบักแข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้าออกได้ดีนะครับนะ หมัดต่อยแม่นนะครับนะแต่ว่าต่อยได้ทีละหมัดนะไม่ได้รัวเป็นชุดๆครับนะแล้วก็ศอกนี่ดูว่าจะไม่เท่าไหร่ทีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวแหลมหน้าหักลำเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยไม่มีอาวุธนำครับเดินเดินหยุดหยุดนี่ไม่ต่อเนื่องนะประกบในกดแขนไล่แขนแต่งเดินสู้คนในก็ถือว่าล็อกคอตีกดคอคู่ชกเก่งแต่ว่ายังไม่มีขวางหน้าเท่าไหร่นะครับนะมีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้ครับนะสมองไม่ได้ครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% นะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านศิลาชัยอประเสริฐปัจจุบันอายุ 16 ปีสูง 167 ก็ต่ำกว่าประมาณสัก 5 เซนติเมตรจากศรีสะเกษเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ 113 ปอนด์นัดนี้ชก 114 ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ยังไม่ถึง 5 ครั้งนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็ถือว่าทางด้านของเพชรวิชัยนั้นลดชั้นลงมาเยอะมากนะครับนะเคยต่อยคู่ 3 คู่ 2 นัดนี้มาชกเป็นคู่ที่ 1 นะครับนะเพราะว่านัดล่าสุดนี้ก็แพ้น็อกไปในยกที่ 2 นะครับเป็นโดนศอกนะแต่ว่าทางด้านของศิลาชัยไม่ใช่มวยหมัดมวยศอกเป็นมวยเข่าในผมเชื่อว่าน่าจะสู้กันอย่าง5ยกนะครับแต่พิจารณาให้ทางด้านของเพชรพิชัยมีนาโยธินมีสัดส่วนที่จะชนะเน็ตนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ 60% นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรอุบลสบางครุพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด103 ปอนด์เท่ากันแล้วก็เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ สำหรับทางด้านของเพชรอุบลก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบุบุนเข่าในครับลูกรับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรอุบลสบางครุปัจจุบันอายุ 16 ปีสูง 165 เซนจากกรุงเทพนะครับเป็นน้ำหนักที่ชกประจำก็ 121 ถึง 123 ปอนด์นะชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 12 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก 2 ครั้งในยกที่ 3 และยกที่ 4 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยเชื่อว่าทางด้านของเพชรอุบลน่าจะไม่แพ้ใครในเวทีเมืองกรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะไม่แพ้น็อกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี้ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือบุบุนเข่าในลุกรับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกปีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนักทรงมวยจะแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าในเรื่องของอาวุธมวยนั้นจะมีน้อยกว่านะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมอายุ 24 ปีสูง 170 อสูงกว่าทางด้านของเพชรอุบลประมาณ 5 เซนนะจาก พี่น้องลาวของเรานะครับนะพี่น้องสปป.ลาวของเราเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ 124 ปอนด์นะนัดนี้ชก 123 ก็ลดลงมา 1 ปอนด์นะครับนะชกเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 5 ครั้งนะส่วนมากก็จะชกมวยแม็กมวยแม็ก 3 ยกนะครับนะเคยชนะน็อกผู้ชก 1 ครั้งในยกที่ 2 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในมวยไทย 5 ยกที่เวทีเมืองกรุงด้วยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ทางด้านของเพชรอุบลจะได้เปรียบในเรื่องของฝีมือมวยนะ ดูว่าอาวุธมวยนี่จะเยอะกว่านะครับนะทั้งนอกทั้งในเลยจะเยอะกว่าแล้วก็โดนหนักๆแรงๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่เคยแพ้นอกใครมาก่อนส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนั้นก็ฝีมือมวยนั้นเป็นรองอาวุธมวยมีน้อยครับอาวุธมวยน้อยเพราะว่าเดินเข้าไปปล้ำฟัดรัดตีผมดูว่าเพชรอุบลน่าจะสู้ได้นะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของเพชรอุบลมีสัดส่วนจะชนะในนัดนี้ในแต่สัดส่วนอยู่ที่ 60% นะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฉลองชัยและขาก็8ริ้วมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด116 ปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างกำยำล่ำสันหนาตันเลยนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกกำได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเดินมวยได้ถอยมวยเป็นนะครับนะดึงบังตั้งโต้เก็บการวุฒของคู่ชกนี่ถือข้างเชือกก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน ก็คือพูดง่ายๆเลยเก่งทั้งนอกเก่งทั้งในครับสำหรับทางด้านของเพชรพันล้านอยู่ที่สภาพร่างกายเท่านั้นนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรพันล้านอายุ 24 ปีสูง 162 เซนจากสุราษฎร์ธานีเป็นพิกัดน้ำหนักที่ชกประจำก็คือ 117 นัดนี้ชก 116 ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 40 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของผู้ชกในเวทีเมืองกรุง 5 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 มากที่สุดนะครับนั้นแล้วก็เคยชนะน็อกผู้ชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลฉลองชัยเลขาก็8เดือนนี้ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรูปได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกไปทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฉลองชัยก็ปัจจุบันนี้ก็อายุ 25 ปีสูง 160 นะครับแล้วก็ต่ำกว่าประมาณสัก 2 เซนจากจังหวัดร้อยเอ็ดเวทพิกัดน้ำหนักชกประจำก็ 116 ปอนด์ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 40 ครั้งเคยชนะนกคู่ชก 8 ครั้งในยกที่ 3 4 มากที่สุดแล้วก็เคยชนะนกแล้วก็ชนะนกคู่ชกล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 62 นะ 3 ปีกว่าแล้วที่ทางด้านของฉลองชัยไม่เคยชนะนกใครอีกเลยนะครับนะแล้วก็แพ้นกมา 2 ไฟติดต่อกันในเวลานี้ด้วยนะครับนะก็ แพ้นก ในเวทีเมืองกรุงทั้งหมดนี้ก็ถึง 11 ครั้งเลยก็คือชนะนก 8 แพ้นก 11 ก็คือเป็นการแพ้นกมากกว่าชนะนกนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น over นะเป็น game over ไปเลยนะครับนะเพราะว่า แพ้นกง่ายนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน มวยคู่นี้ก็ เป็นมวยในรายการทั้งคู่นะครับเป็นมวยในรายการทั้งคู่ตอนต้นก็ผมเชื่อว่าทางด้านของเพชรพันล้านต้องออกนำก่อนเพราะว่าฝีมือมวงนอกนั้นเหนือกว่านะครับนะถ้าเกิดว่าทางด้านฉลองชัยเดินเข้าหาก็คงจะเข้าทางของทางด้านผลเพชรพันล้านนะครับพิจารณาให้ทางด้านของเพชรพันล้านมีสัดส่วนที่จะชนะในรอบนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ 60% นะครับ คู่ที่ 4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของศักดิ์และเกียรติทรงฤทธิ์พบกับทางด้านของฝ่ายนวลเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับมวยคู่นี้ก็เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ รายการมวยวันศุกร์นี้ก็ถือว่าสลับสับเปลี่ยนกันเยอะมากนะครับนะมีเพียง คู่ที่3นะครับนะคู่ที่3คู่ที่1กับคู่ที่3นะเป็นมวยตัวยืนในรายการทั้งคู่นะครับ ส่วนคู่ที่2นี่ก็ เป็นมวยเสริมแทนทั้งคู่แล้วก็คู่ที่4ก็เป็นมวยเสริมแทนทั้งคู่นะครับนะอันนี้ผมติดตามมวยตลอดตั้งแต่เปิดรายการมานะครับสำหรับทางด้านของศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยครับสำหรับทางด้านของศักดิ์เล็ก ข้อมูลทางด้านเทคนิคของศักดิ์เล็กอายุ 21 ปีสูง 167 จากพัทลุงนะครับนะก็เวทพิกัดน้ำหนักที่ชกประจำก็ 125 126 ปอนด์ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 40 ครั้งเคยแพ้น็อก 2 ครั้งในยกที่ 3 4 แล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อน ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวได้เปรียบทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้ก็ได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับนะก็คงจะสู้เข่าในกันสนุกเลยครับสำหรับทางด้านของมวยคู่นี้ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรโท ไฟเตอร์มวยไทยเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนี่ก็ปัจจุบันอายุ 19 ปีสูง 171 เซนติเมตรจากนครศรีธรรมราชแต่ว่าซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีนะครับเป็นมวยในเครือคนจัดนะเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกประจำก็ 123 ถึง 124 ปอนด์ ชกไปที่เมืองกรุงมาแล้ว 25 ครั้งเคยชนะน็อกชก 7 ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 21 สิงหาคมปี 63 นะครับในวันนั้นก็แพ้น็อกไป สำหรับทางด้านของเพชรโทนี่ก็ห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปนาน 8 เดือนนะแต่ว่ามีรายการชกจริงมีรายการเดิมในอยู่เมื่อวันที่ 27 นะมีรายการเดิมก็ 27 เดือนนี้แหละ 27 เมษากับนำโทนนะชกกับนำโทนแต่ว่านำโทนนี่ถูกดึงตัวไปชกเมื่อคืนแล้วนะครับนะเมื่อคืนวันอังคารก็คือเมื่อคืนแล้วทำให้ทางด้านของเพชรโท ก็ถือว่าร้างคู่ไปก็ดึงเอาทางด้านของศักดิ์และเกียรติทรงฤทธิ์มาชกเป็นมวยแทนนะครับ <coughs> เมื่อคืนนี้ผมเองก็พิจารณาเห็นว่า ทั้งคู่ก็คล้ายๆเป็นมวยแทนด้วยกันนะทางด้านของไฟเตอร์นี่มีรายการชกล่วงหน้าวันที่ 27 นะ 27 เมษายนส่วนทางด้านของศักดิ์เล็กนี่ก็ เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเป็นค่ายมวยใหญ่นะครับค่ายเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ พิจารณาให้ทางด้านของศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์มีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ให้ 55% นะครับนะเหตุที่ให้เห็นว่าทางด้านของเพชรโทนั้น รูปร่างนี่จะได้เปรียบเพียงแต่ว่าเพชรโทนั้นหยุดหายไปนานนะครับนะหยุดหายไปนานถึง 8 เดือนเลยยังไงต้นๆศักดิ์เล็กก็ต้องออกนำก่อนถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ในยกท้ายๆนะครับนะเพราะว่าทางด้านของศักดิ์เล็กอาวุธมวยนั้นไม่หนักแรงไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีมากรุงมาก่อนนั่นเองนะครับชี้ตัวชอบเป็นช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง 4 คู่ครับสำหรับรายการศึกมวยมันวันศุกร์นะประจำวันศุกร์ที่ 21 เมษายน 2566 ทางช่อง True นะครับนะก็รายการนี้ก็ถือว่าวิเคราะห์แล้วก็ชี้ตัว ลุ้นตัวเชียร์ล่วงหน้ายากเช่นกันนะเพราะว่าในเวทีมวยรังสิตนั้นจะมีแต่บรรดามวยพักยกนะครับนะมวยพักยกกับมวยหู ส่วน ท่านอื่นๆแทบจะไม่ค่อยได้เข้าไปนะครับนะเพราะว่าเป็นมวยวันศุกร์เป็นมวยวันศุกร์แล้วก็ ถ้ามีราคาดีๆนะครับแต่เข้าแล้วมีราคาดีๆก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนกันนะครับนะเพราะว่าราคา <coughs> ทาง เวทีมวยรังสิตก็คงจะ พลิกไปพลิกมานะอยู่ที่ว่าทางด้านของพักยกเข้าฝั่งไหนนะครับนะเข้าฝั่งไหนเข้าฝั่งนั้นก็จะแต่งไปมาส่วนผมเองก็เป็นการวิเคราะห์ตามชั้นเชิงมวยฝีมือมวยล่วงหน้าอย่างแท้จริง 100% นะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ